เอาไว้สวัสดีพี่น้องปรางประออนทุกคนนะ
ไอเห็นได้หลายนั่นเสื้อครับ
บ่
บ่ได้เฮ็ดประกันชีวิตไว้เด้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายมาใส่ไส้กุ้ง ไส้กุ้งนี่บอกเลยว่า มันเป็นวิถีของลูกอีสานเฮาเนาะเพื่อสิไปก้อยเที่ยงคืนอ่ะแค่นี้ละอ่ะไป
Two thousand years later.
ว่าสิได้ว่ามาแรง เซียนเซียนบี
โอ้ย
คิดว่าสิได้วะ คิดว่า
ซื้อครับ
<laughs> ตลาดอีกแล้ว
ตลาด
นี่นะครับพี่น้อง
อันนี้
นี่มองนี่ก็เป็นหู้เขาแล้วครับพี่น้องหู้เขาครับ เซียนโนครับพี่น้อง
เอาไว้สวัสดีพี่น้องปรางประออนทุกคนนะ วันนี้ไทยไทยเอ่อ
เซียนโนครับพี่น้อง เพิ่นจีบนี่นะครับ
ไปหยังกันเนาะสิบัด
อ่า โนอีหยังอีก
ยังเยอะ
<laughs> เป็นผู้ขับซาเล้งครับ เป็นผู้ขับเคลื่อน
โอ้ยครับเองเลย
นี่คือเซียนบีครับ เป็นผู้ใส่ครับ
เสียน
คิดว่าสิได้จักสิได้
คันเห็นหลายๆมื้อเช้าเขาคันเราถ่ายเห็นหลายๆนั่นซื้อครับ
บ่
ซื้อ
เนี่ย <laughs> ผู้ขับเคลื่อนเป็นหน้าครับ ผู้ขับเคลื่อน
บ่ได้เฮ็ดประกันชีวิตไว้เด้
<laughs>
โอ้ยบ่ติดแล้วบ่ ปวดสวิกบ่จาก ขึ้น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  กูพาทีมแถวไปไป
ผมบ่ได้เฮ็ดประกันชีวิตเด้
ดูเขาจะเอารถใจล่าไปดูเขา
มาขึ้นมาขึ้นมาสบายสบาย
ย้อนตามไป
ไปจักสี่ ขึ้นมาขึ้นมา
ได้สาม ขึ้นขึ้นว่าสีรอดปะครับ
ผมว่าน่าจะครับ
<laughs>
น่าจะค้างข้างครับผม
โอ้ย สุดยอดครับ ใส่เกียร์กับบ่ข้างครับ
ตาย
หนูอยากไปนะ
โซเฟอร์โซเฟอร์มาแล้วนะ
ขี่รถน้ำมาเด้อขี่รถน้ำมาเด้อ
โอ้
ได้พี่น้อง
เซียนโนจากหยังอีกครับ
ครับผม นี่แหละครับใส่กุ้งครับผมนี่ แต่ว่าต้องฝากมาเอาด้วยครับ อยาก
ไปครับพี่น้อง
โอ้ระวังนะ
เซียนอ้อเซียนบีเนาะ ไหนวิธีใช้เขาใส่ยังไงนี่
ตั้งกันบ่ เขาตั้งกันบ่
ดูนะครับพี่น้อง โอ้เขาเอาไม้ไม้เสียบจริงๆเป็นบ่
แม่นเนี่ย
ก้อยเด็กครับ
บ่ได้หรอกจะสิว่าปฏิหา
เป็นจะคุยอะไร
เสียงกูคุยละ
นี่ยังไงนะ ขาวๆตีซองไปเว้ย
ไม่รู้
ฮะ
ยังขาวๆนะผม
อันนี้โฟม
โอ้
มีคนมาใส่เบ็ดโฟมไปสิ
อ๋อ
เมื่อนะครับพี่น้องนี่ครับ ทีมงานมาใส่กรุงครับก้อยเด็กครับ ตามที่เพิ่นว่านะครับ
ใส่ไป
บ่เรื่องความมันนี่บ่อยากคุยครับ
ไหนก็ต้อง เอาระวังเบิ่งเอา ระวังลื่นนะครับ
เซียนบีกับเซียนโน่ครับ
นะนะจะเบา ว้าย ถ่วงดิ ไม่เป็นตา วางเลย เอาใส่อาหารหมดเออใส่อยู่ ใส่โบราณเพิ่นบ่เข้าเลย เออเขาจะว่าใส่อย่างนะ
เข้าใจป่ะ
เขาใส่เขาบอกมันใส่ ไม่ใส่ไม่ใส่นะ
เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับวิธีใส่ครับ นี่คือวิธีใส่นะครับ เพิ่นจะจุ่มลงน้ำ ปึ๊บ เอาจิกลงบ่
จิกนะบ่จิกก็ไปนั่นน่ะ ตอนน้ำบ่ไหลบ่ได้
แล้วก็เสียบใหม่ครับว้า
นะพี่น้อง อย่าใส่ไก่กันไรนะครับ
<laughs>
อ่า ดาวเทียมของเขา จับดีไง ต้องเขาแล้วมั้ง เข้าแล้วใช่ไหม ถ้าจะถ่วงที่ ไม่น่ารักเลย
ยังไงพี่
หาใหม่เนาะ
มันมีใหม่วะ เอาปักลงกันได้มั้ง ใส่เบิ้งเนาะ นี่ครับพี่น้อง เซียนโนครับ เพิ่นจิ เป็นไงเซียนโนคิดว่า
ฮะ หมานอยู่ดอกคิดว่า
<laughs>
หมานอยู่ดอกโอ้ต้องขอดคือไปดีตัวนี้ บ่ขอดบ่ได้ เดี๋ยวพี่น้อง ไม่ใช่ตัวแสดงเทียนโอ้
คือคือคือ อ๋อ ความมันนี่ว่าจังไดความมัน
ฮะ
ความมัน
ความหมานี่
<laughs>
เต็มสิบ ฮะ เต็มสิบนี่ ให้สาม อยู่ดอกแต่บ่มีคนรัก
ดาวเทียมนะครับอ้าว
อาจจะทวงเห็นไหมคุณไม่ใส่ดาวเทียม
ดาวเทียมต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
เอ้ย
เบิ่งเซียนบีนะครับ
อืม
เปีย
สิอีกจักหน่อยเด้อ
รุดบ่
บ่มันอันนั้น มันบ่มีอันนั้นนะจ๊ะมันบ่มีหินถ่วงอะนะ
อืม
มันสิ มันสิบ่จม ตัวหัวอาหารสิบ่จม
เราต้องใส่หินเลยบ่นี่
แม่น
เซียน
โอ้น้ำแปลกเดะน้ำห้วยบ่ค่อยลด
หึ
น้ำห้วยบ่ลด
บ่ตัว
ปวดตัวมันตกแห้งมันสองสามหมื่น
กั้นบ่แม่นกั้น กั้นบังหันเด้บ่
แม่นบ่คันเราสูบนี่บก
เดี๋ยว
สูบคักสูบ
กันบ่ได้เพื่อ
ท่วงแล้วบ่นี่
อืม ขี้คร้านแกะ
เอามาแทนได้เออ
สเต็มที่เลย
เซียนดีครับ ดูวิธีนะครับทวงเอาหินทวงครับ หินบ้านๆหน่อยนะครับพี่น้อง
อืม
นี่นะนี่นี่เป็นแปลนนี่บีนี่
นี่นะนี่เด้นี่ ไปอ่านกินเว้นนี่ได้ยัง
จัดไป คือว่าน่าจะเหาะพวกเพิ่นมาใส่นั่น
มันมีหยังทวงบ่ อยู่บ่ล่ะนี่
สิสิสิ